สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะ เป็นเกมแนวสามก๊กบนสโตร์ไทยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะ มันจะเป็นเกมแนววางแผนนะครับ ผสมผสานกับแนวแบบ Tower Defense นะครับ ก็จะต้องเป็นวางแผนแบบคล้ายๆ Real Time นะ สู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะ ว่าตัวเกมเป็นยังไงนะครับ สำหรับรูปแบบการเล่นนะครับ เราจะต้องสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ โดยการที่เราสามารถเลือกตัวละครหลักนะ เป็นคลาสอาชีพต่างๆได้นะครับ แล้วก็จัด line up ของทหารนะครับ มันจะเป็นการ์ดของทหารแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ลงไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ต่างคนต่าง summon มานะ อ่าเดี๋ยวขอรับของรางวัลนิดนึงก่อน แล้วก็พอเวลาเราสู้ชนะนะครับ เราจะได้เป็นกล่องรางวัลที่มีการ์ดพวกทหารพวกนี้มานะครับ เราก็สามารถเอามาจัด line up แล้วก็อัพคลาสของมันได้นะครับ นี่อัพ soldier ก่อน ใช้ทองในการอัพ สำหรับการ์ดพลังนะครับ ทหารเนี่ย มันจะมีบอกนะครับว่า มี cooldown เท่าไหร่นะ แล้วก็ อ่าพลังโจมตีเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่นะ ตัวนี้จะเป็น ตัวทหารธรรมดานะ อันนี้จะเป็นทหารม้านะครับ พลังโจมตีเพิ่มเป็นสองแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองสู้กับผู้เล่นคนอื่นดูนะครับ เฮ้ย เจอ mage เหมือนกัน แต่ละคลาสอาชีพจะมีการ์ด skill นะครับ อย่าง mage เนี่ย ตอนแรกนี่จะมี skill ลูกไฟนะ โอเค ศัตรูมาแล้ว เอาไงดี เอา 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 เอาม้า ต้องเอาตัวนี้ก่อนเหรอ อ่ะลงตรงนี้ แล้วก็ม้า โอเค ลุย นี่ สับมัน นี่ สับเข้าไป turn ของศัตรูบ้าง มันจะเป็นการสู้แบบ turn แบบนี้นะครับ โอเค ส่งทหารลงไปอีก แหมอยากยิงลูกไฟแต่แต่ไม่มีตัวให้ยิง นี่แล้วเราก็เก็บขุนพลของศัตรูนะ หรือว่าตัวคู่แข่งเรานะครับ เนี่ยมันจะแทนเป็นคล้ายๆ Tower Defense นะครับ ก็คือคล้ายๆเป็นหอเนอะ ถ้าหอแตกหรือว่าตัวแพ้เนี่ยก็คือแพ้นะครับ โอเค ลุยกันต่อ สับเข้าไป เลือดเหลือสี่แล้ว สมมติฐานโล่มาสู้เหรอ นี่เราส่งจอมยุทธลงไปก่อน ลุยต่อ เอ้ย ติดตัวโล่ ลูกนี้น่าใช้ลูกไฟซะเลย เอ้ยเขา summon ตัว guardian ออกมาอีกแล้ว โอ้ยตัวธนูด้วย ตายหมดเลยฝั่งเรา แย่แล้วสิ ต้องรออีกสาม turn เนี่ย ถึงตัวจะมานะ เดี๋ยวต้องยิงลูกไฟก่อน ไม่งี้ล่ะ ปรึม จัดการโอ้โหไม่ตายด้วย แย่แล้วเขาจะโต้กลับเราแล้ว โหเรายังเรียกใครไม่ได้เลย ต้องกดผ่าน โอเค ตัวโล่ลงมาแล้วตัวโล่ชนด้านนี้ไว้ แล้วก็ ตัวธนู ลงตรงนี้ ตัวม้าไปนี้เลย บุก แหมจัดการตัวเราไม่ได้อีกเหรอนี่เนี่ยเอาธนูไว้หลังโล่ บุกกันต่อ เสร็จแล้วล่ะรอบนี้นี่ไงล่ะเรียบร้อยนะครับ อ่านี้เราก็ชนะเนอะก็จะได้กล่องมานะครับเป็นหีบเนอะ หีบนี้เราก็มาเปิดแล้วก็รอเวลาได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะต้องกดตรงนี้ก่อนเหรอ อ๋ออันนี้จะเป็นรางวัลจากที่เราชนะนะครับ ได้การ์ด Guardian มาเพิ่ม อ่ะไปจัด line up up level Guardian ขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเติมเงินครั้งแรกนะได้รับตัวละคร เตียวโป้นะครับ เฮ้ยแล้วก็มีแบบ สี่จุดเก้าเก้า ด้วยตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย จูล่งนะจูล่งวัยหนุ่มนะครับ โอ้เจ๋งไปเลย แล้วก็เป็นระบบ Battle Pass นะตรงนี้ Battle Pass นี่ก็จะเป็นพวกหีบของรางวัลนะ โอเคเปิดกล่อง เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ตัวอะไรแปลกๆเดี๋ยวรับของตรงนี้ให้หมดก่อน เคมออมา ตรงนี้มีตั๋ว Mystery Common นะครับลองสุ่มดู จะได้อะไรบ้าง ได้ตัวธนูมาตัวเดียว อ๋อแล้วก็ตัวนี้เป็น กระเป๋า Mystery นะครับ โอเค up level ธนูก่อน อ่ะไปลุยต่ออีกสักรอบหนึ่งหาคู่ต่อสู้ก่อน เจอ mage ตัวผู้หญิงอ่ะ โอ้ยมาถึง summon ม้ามาอย่างไว ทำไมรีบ โอเค summon ม้าไปตบมัน ไม่ล่ะ เขาใช้ลูกไฟยิงเราอ่ะ เดี๋ยวเราส่งตัวนี้ไปดีกว่า ตัวนี้มันเป็น เดี๋ยวนะ เป็น soldier เหรอ ทหารธรรมดา โอเค ทหารราบ ไปเลย ทหารราบเป็ด อยากรอตัวไอ้นี่เหมือนกัน ตัวโล่นะ กดรอไปก่อนละกัน มันจะเป็นการวางกลยุทธ์นะครับ เอ้ยโหเขาวางโล่มาโหวางสามเลย กะจะทะลวงเราทีเดียวให้ตาย วางสี่เลยอ่ะ คนนี้ ร้ายกาจ โอเค เราจัดการตัวธนูเขาก่อนดีกว่า ด้วยลูกไฟ แล้วก็เอาธนูเรา มาตรงนี้ ตัวโล่ ไว้หน้านะครับ แล้วก็ส่ง ม้าขึ้นไปข้างบน พร้อมกับตัวนี้ด้วย แอบไป สวนกลับ ไม่ไงล่ะ ธนูยิง เราเอาม้าล่อไว้ให้เขาตี อ่า จะได้ธนูเราจะได้ยิงอีกรอบหนึ่ง ตีล่ะ ธนู โอเค ส่งจอมยุทธลงมาอีกตัวหนึ่ง ลุย เสียบไปแล้วหนึ่ง นี่ หมด ฝั่งนู้นคิดอะไรไม่ออกแล้วมั้ง เสร็จแล้วล่ะ ปิดฉากเลยไหม ยังไม่ได้ เขามีโอกาสสวนอีกหนึ่งรอบ เอ้ายอมแพ้ไปแล้วนะครับ <laughs> อะไรกัน จริงๆมันมีโอกาสพลิกได้อีกนะ โอเค ตอนนี้มาที่ ที่สองแล้วนะครับอุ้ย unlock การ์ดเตียวเซียน แล้วก็ตัวอื่นอีกเพียบเลยอ่ะ เอาล่ะ มาเปิดกล่อง tier สองกันบ้างดีกว่านะครับ เป็นกล่องสีทองเนอะ โห ต้องใช้เวลาสามชั่วโมงเลยนะในการเปิดนะครับ ถือว่านานเอาเรื่องนะ ตรงนี้จะมีของรางวัลออนไลน์นะครับ เอ้ย มีตัวละครอะไรด้วยอ่ะ เล่าเจี้ยงเหรอ อ๋อไม่ใช่เป็น ชื่ออะไรตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ทำไมเป็นยักษ์ตาเดียวอะ โอเค แล้วก็ Battle Pass เราผ่านมาอีกหนึ่งนะครับ ก็ได้กล่องเงินแล้วก็ได้ ยักษ์มาอีกหนึ่งนะครับ เฮ้ย ใส่ line up ตัวใหม่เข้าไป โอ้ cooldown สี่อ่ะ แล้วก็อีกตัวเป็น cooldown หก แต่ว่าเลือดมันอย่างเยอะเลยนะ แต่ประเด็นคือเราจะเอาตัวไหนออกล่ะ ทีมมันดูลงตัวอยู่แล้วตอนนี้ มีอย่างเดียวคือเอา ลูกไฟออก <laughs> แต่อย่าเลย อ่ะ ลุยกันอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันนะครับ มาเราส่งทหารราบไปก่อน ไปอย่างเชิง ฝั่งนู้นจะส่งอะไรมาเนี่ย โอ้ลูกไฟยิงเลยเว้ย ทหารเราไปซะแล้ว ฝั่งนู้นส่งการเดียนลงมา การเดียนเลือดสองเหรอ ม้าเรานี่ ตีถึงไหม น่าจะถึงนะ ลองดูนะ แล้วเราก็ส่งนี่ การเดียนลงไปอีกสอง สองหน่อ สับเรียบร้อย เขาส่งทหารราบมาตีม้าเราแล้วเอาธนูมา ยิงอีกเหรอ แต่ธนูมันยิงแนวตรงไม่ใช่เหรอ โอเค ไป ไม่มีละสับซะ โอ้เขาจะธนูมายิงตัวหลักเรา เฮ้ยเอาม้ามาตีเลย โอเค ธนูเจอลูกไฟ อ่ะจังหวะนี้ส่งตัว ตัวไหนลงไปดี ทหารม้าไปอีกหนึ่ง ตัวโล่เราเก็บไว้ก่อน ไว้รอมาคอมโบพร้อมธนูดีกว่า โหเขาใช้ตัวโล่มากันไว้ เจ็บปวด <laughs> โอเคเราส่งโล่ไป backup ไว้ก่อนเพราะเรามีโล่อีกตัวแล้ว นี่หมาสับ โอ้ยอย่างนี้ได้ตีหลังตัวหนึ่งอะ ส่งฐานราบมาตรงนี้ด้วย หมาสับนี่ตีลุมฟาด <laughs> โอเคลุยต่อ นี่เนี่ยลุมสับเข้าไป ตัวโล่มันตีตัวโล่ไม่เข้าอยู่แล้ว ลุยต่อครับเรียบร้อยนะ ได้กล่องไม้อีกหนึ่งนะครับ ลักษณะตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้รออีกสิบนาทีนะครับ โอ้มี ของรางวัลจากการเล่นด้วยนะ เฮ้ยได้ตัวใหม่เหรอ การ์ดเสี่ยวเกี้ยวนะ อย่างเท่เลยแล้วนี่คือใคร ม้าเขียวโห อย่างเท่ โหรู้สึกว่าตรงนี้จะมีเติมเงินนะน่าจะเป็นเติมเงินใช่ป่ะเกณฑ์ห้าร้อย point นะครับ ตรงนี้จะได้ ลิยัน ชื่ออะไรวะ แล้วก็ฮองตง เอ้ย <laughs> อุยกายฮองตงอะไรกัน นี่มันอุยกายอยู่ฝั่งงอกกนะ ฝั่งซุนเซ็กนะครับ เป็นตัวเวท เวทไฟเหรอ โอ้เจ๋งเลย แล้วก็อันนี้เป็น Special Offer นะครับ จ่ายทองตำลึงนะ ได้รับตัวนี้ หนึ่งร้อย มันคือ Barbarian Cavalry นะครับ ทหารม้า โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรารีวิวไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Store ไทยแล้วนะครับ search ไปว่า Three Kingdoms Clash นะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ หากใครที่ชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ